สวัสดีครับพบกับจ่าพาจกครับ วันนี้ก็พาอยู่ หน้างานที่เดิมครับบ้านข้าวสาร อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับ งานลอกอ่างครับ วันนี้ก็อัปเดตหน้างานตรง นี้ลอกระดับลงเนี่ยนะครับ โอ้โกเบอยู่นู่นนะครับคันหนึ่ง ฝั่งนู้นก็จะเป็น ซานี่ครับ ด้านบนสองนี้ก็จะเป็น ฮิตาชิกับโคมัสึครับ สองคันนี้ก็เวียงขึ้นทำคัน slope ครับไว้รอ ซานี่กับ เจ้าโกเบโก้ก็นู่นแหละครับเวียงทำคัน slope เหมือนกันครับ พากันลุมแล้วครับเร่งงานกันละ ส่วนแท็กเตอร์ก็ดันอยู่ครับ เจ้าไซบิ๊กของเรา ด้านล่างก็เป็นลอกระดับอยู่ครับ โดยเจ้าโคมัโซะเหมือนกัน เดี๋ยวพาไปดูแท็กเตอร์ดันดินครับ ดูเจ้าแท็กเตอร์ยักษ์ครับ นี่ก็ด้านบนนี้ก็ดินที่ขุดขึ้นมานี่ครับ ตรงนี้ก็จะ ดันให้เป็นลานครับ เพื่อชาวบ้านจะได้ใช้พื้นที่ประโยชน์ครับ ไม่สามารถเอาดินออกข้างนอกได้ครับ ใหญ่จริงๆ ข้างล่างเป็นปาเซครับฮิตาชิ กองดินเท่ากับ เกือบ สูงเท่ากันกับรถแทรกเตอร์ครับ ปาดไปครึ่งนึงครับ ดันออกครึ่งนึง ไหลทับรถครับ แรงมากด้วยครับ หายเลยครับพริบตา โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดใจหน่อยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ยังไงกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจจ่าพาจกหน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ